ค่ะยังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรณรงค์บริโภคสินค้า กุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราพ.ศ. 2567 ที่ลานเวทีกลางงานนมัสการหลวงพ่อโสธรค่ะ นางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการรณรงค์บริโภคสินค้า กุ้ง จังหวัดฉะเชิงเทราในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราประมงจังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นแหล่งผลิตกุ้งที่สำคัญของประเทศสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นจำนวนมากในแต่ละปี เพื่อประชาสัมพันธ์กุ้งของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นที่รู้จัก และสร้างการรับรู้สู่ผู้บริโภค รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการบริโภคกุ้งภายในประเทศมากขึ้น โดยเทศกาลกินกุ้ง 8 ริ้วแอดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรปี 2567 ได้จัดกิจกรรมแข่งขันกินกุ้ง ชิงเงินรางวัล 23,000 บาทค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 45 รายสำหรับกติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันต้องแกะเปลือกกุ้งก่อนกินนะคะ ก็ต้องเหลือเปลือกแล้วก็ส่วนหัวส่วนหางเอาไว้ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนั้นต้องกินมันกุ้ง คางกุ้ง แล้วก็เนื้อกุ้ง ให้หมดตามปริมาณที่กำหนด และใช้เวลาน้อยที่สุด โดยรางวัลชนะเลิศค่ะ จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมใบประกาศนียบัตรรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 และรางวัลชมเชย จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท 3,000 บาท และ 1,000 บาท พร้อมใบประกาศนียบัตรตามลำดับ ส่วนรางวัลขวัญใจประชาชนสำหรับผู้ที่มีลีลากินกุ้ง แล้วก็การแต่งกายค่ะ เงินรางวัลอยู่ที่ 3,000 บาทนอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายกุ้งขาวแวนนาไมกุ้งก้ามกรามในราคาย่อมเยาค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง โดยผู้บริโภคจะได้รับผลผลิตจากกุ้งนะคะ โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง แล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายกุ้ง ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง โดยได้รับความร่วมมือจากสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรากลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งอำเภอบางคล้า และชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตำบลบางแก้ว
เราอยากประชาสัมพันธ์ค่ะว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเลี้ยงกุ้งได้มาตรฐาน แล้วก็เลี้ยงกุ้งมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ โดยมีส่วนราชการได้แก่ท่านพาณิชย์จังหวัดกับทางประมงจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ภาคเอกชนก็คือชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้ง สมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงกุ้งนะคะ แล้วก็ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะ นอกจากเราจะดังเรื่องข้าวสารเรื่องมะม่วง เรื่องมะพร้าวน้ำหอมแล้ว เรายังมีเรื่องของกุ้งของปลากระพงแล้วก็ไข่ไก่นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กินกุ้งอร่อยกินกุ้งปลอดภัยต้องมากินกุ้งฉะเชิงเทราค่ะ